ครับวันนี้เรา ออกทริปหลักแก๊สกันกับเรือนิติโรจน์ฟิชชิ่ง
วิ่งตรงต่อไป
แล้วนะ เฮ้ยปีนู้น
ตอนนี้เราใกล้จะถึงท่าเรือแล้ว อีกน่าจะไม่เกิน10 นาทีถึง
ทริปนี้ มีมัน
แต่พายุเข้ามายังไงนี่แหละ นั่งขดกันซะมั้ง
โอ้ยลืมเสื้อกันหนาวมา ไอเสื้อกันฝน
โอเคครับฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เรา ถึงเรือฮะเรือนิติโรจน์ ฝนมายังไงเนี่ย ก่อนลงเรือเรา ตรวจ ATK
มีไอ้นี่ไหม
ครบไหม
มีประทัดปะ ในเธอมาอยู่
ผ่านกันทุกคนนะครับผลตรวจ ATK
เล็งเขาด้วยนะ
ก่อนลงเรือเราไหว้เรือก่อน ร่วงก็ว่ากันเดินทางอีก2 ชั่วโมง พร้อมสิครับรออะไร มีเป้าหมายไหมวันนี้กี่ตัน เรามีเป้าหมายไหม
เอาสัก
อ๋อเขาอยากเห็นใครวิ่งสักคนหนึ่ง
มี
เรามีเป้าหมายไหม
เอาแค่ทุกคนมีรอยยิ้มก็พอแล้วนะ สัก500 โลไป
มีวิ่งไหม
500 โลไหม
มีวิ่งไหมคนน่ะ
500 โล
เออ
ยังไงต้องได้500 โล
มี
ไอ้ไต่
มีใครจะเป็น
ต้องมา
ป่าไม่แผนในใจไหมว่าจะเอากี่โลนะ
ไม่มีเลย
โอ้โห ไม่มีเลย
ป่าต้องมีแผนเนี่ย
ก็กระมงสัก15ไหม15
ป๋า
15 โล
เช้าอะ
ไม่อยู่ป๋าขออัดสัก20 ตัวพอ
ป๋าจัด monster ไปหนึ่งตัว
คือเหยื่อเรา ดูสาย เนี่ยมันไม่กดเหมือนเกยทั่วไปนะ
มีที่ซ้อนเขาปะเนี่ย
อยู่หน้าเรือ
ปลาอะไรครับ ไอ้เกย
อังเกยอังเกย
เฮ้ยว่ะ เฮ้ย
โอ้ย เหยื่อยังอยู่เหรอ
อะไรครับนับหนึ่งเปิดของอาทิตย์
เหยื่อยังอยู่
พอแล้ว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 ขึ้นมาแล้ว อือหือ อันนี้เราเกี่ยวหมึกตายลงไปใช่ไหม หมึกตาย พอแค่นั้น ใจเย็นใจเย็น
โอ้
อือหือ
ตาย โอ้ หนักไหมบอกก่อน
<laughs>
3-4 เมตรอ่ะ
ได้ใช่ไหมไป
มาแล้ว เมตร 5 เมตร 2 เมตร 80ไปดัง เซ็ตเซ็ต ได้5 เมตร
มาแล้วครับ อังเกย เกยสวยๆ สุดยอด ระหว่างแก๊ส burn กับลิ้น burn เนี่ยไหนดีกันนะ
ลิ้น burn มันจะออกเค็มไปเลย
สุดยอด อาหารคนรวยไม่ได้กินนะ แล้วเขาก็มาเขาทำสำเร็จแล้ว
เปล่า ปลากิน
ปลากิน โอ้ยดีใจมีเสียงด้วย
น่าจะใหญ่ เรื่อยๆพี่ขาวเพราะถ้ามันลอยแล้วอ่ะเพราะไอ้นี่มันกินไม่แน่นนะ
นี่
จับสาย
เก๋า
เกี่ยวปากเลยนะ มันอ้าปากอ่ะ
โอ้
อย่าร้อนอย่าร้อนอย่าร้อนค่อยๆใจเย็น
ไม่ โอ้นี่ลูกหมูของแท้
หมดล็อกแล้ว พระเจ้ายอดมันจอดมากเลย
ป๋าปิดเบรกนะป๋า
พี่ใหญ่ยังไม่ได้ทำอันนี้น้องเล็กน้องเล็ก
อันนี้ป๋าเหวี่ยงออกไปใช่ป่ะ
ฮะ
เหวี่ยง เหวี่ยงออกไป
เออเนี่ยตีออก
หลงหลงต้องมางี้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 
ฮะ
ต้องมาอย่างนี้เดินตามมา
หลงไปงุด
โอ้ยมันปักโซลาร์เซลล์ข้างบน
ไปเดินไปเดินไป
ต้องรอแดดออกถึงได้กินปักนั้น
มา
เอาเลยตรงมาเลย
โอ้โห
ขัดมือแล้วปั๊มปั๊ม
เดี๋ยว อะไรที่ไหน
เสียบหลัง ปักโซลาร์เซลล์
ไอ้โตบอกว่าใครตีออกไปไกลได้ไปเสียบไว้หลังนะมันมีที่ นี่นะกลัวเดี๋ยวให้น้องไปนอนสายนะ เอาไว้ที่ไว้นอนสายไว้ที่ผม ไอ้เรื่องลงไว้ เกี่ยวแหละป๋านี่นะออกไปนอก
ผมนี่จัด
การ
อุ้ยสวนสวนเมื่อกี้สวนนะ
พันเซเลย
ไหนเลย ไหวเปล่าจ๊ะ
กลัวสายระเบิดเลยสายมันเล็ก
เฮ้ยมันระเบิดเมื่อวานผมผ่าน
สองคันติดเลย
4 กับ4 โล
นี่ต้องไอ้โต
เออ
กระเดาเลย
เมื่อวานผมงัดคันโม้กันนี่
เฮ้ยคันนี้เหยี่ยว ไอ้นี่นี่หว่าปลาโอครึ่งตัวเนี่ย เออปลาโอครึ่งตัว เอาอย่างนี้ถ่ายคลิปอยู่อ่ะ
ขึ้นแล้ว
เสร็จแล้วไปดูหน่อย
เกย
เกยเกยเกย
เคย
โอ้ย
เสียงคู่หน่อยโอ้
อุ้ยแดง
ย
แดงไอ้เขี้ยว
เยี่ยว
อุ้ย หมูต้องเหวี่ยง
ลบลบลบ
มันต้องเหวี่ยงแบบนี้แล้วโอ้โห
ใช่ต้องเวียงอย่างนี้ ฝานี่ฝามาปีน รอไอ้เหี้ยว
อืม
ไอ้ที่เป็นตัวไอ้เหี้ยว
ตัวเลยใจเที่ยวเลย
ลบไปที่ฝั่งเอาฝั่ง ขวา
เออ เออ
หนักเลยนะการนะ ออกไปสาย
กระมงมาแล้วกระมง หาว่าแวบ ชบ ไงกระมง โอเค
ลูกหมูลูกหมู
ป๋าไปรถ
ปลาไปคอนปลา
สวิงมันไม่ขอบมันไม่ถึงหน้าป๋า
โหยก
อือหือ
โอ้ย
โอ้ถึงแพ้
เกือบ 2 โล
บอมปลดฝั่งนี้ด้วย
แป๊บเดี๋ยวนะสองนี้จะเพิ่งดึงนะ
อ้าว
เออ
เงียบเลยกู
ครับฝูงกระพง กระพงขี้เซานะครับ
ปลาวัวไม่ต้องเอามานะหนังมันสาบ
มาแล้วครับ มาแล้ว
วัว
ปลาวัวครับปลาวัว
หมดยังไงอ่ะ หมดอย่างนั้นแหละ ผมชอบเลยนะ ถามใส่
ปลาวัวครับปลาวัว
เอาป่ะเนี่ยปลาวัว
เอา
เอาเหยื่อมาป่ะเหยื่อ
อีโต้มอนครับ โต้มอน อันนี้ครับสัน
อาจารย์ขาวเอา
สันครับอีโต้มอนครับ โต้มอน โต้มอนมาแล้ว
โอ้คัน อ่อนๆนี่มันโคตรมันเลยนะมึงเอ้ย
โต้ครับโต้
โยก
ระวังเด้อพี่โย
โอ้ติดท้อง
มาแล้ว
โยน
แล้ว โอ้ไซส์ได้ครับตัวนี้ ตัวนี้ไซส์ได้ครับ
จับสายให้หน่อยพี่จับสายแล้วยก ยกเลยพี่ ระวังขา
มันมีปลดอันนี้
โอ้
ปั่นทำไม ยังไงอ่ะเนี่ย
เต็มคราบเลยครับ กินกับเพาะ
ถุงไปไหนแล้วถุงเอา
นี่
อืม
งามงามไม่ยากพี่
กันกระเพาะ จะทำไง
เดี๋ยวพี่จะไปดู กระพง
หากินให้หน่อย ปวดปากก่อน
กระพงที่เซาครับ
โอ้โหเป็นสิบมะเนี่ยในเนี้ย
นี่ครับ นี่ครับกระพงที่เซา โอ้โหนี่
เยอะเยอะ
เหลือเยอะนี่
ไม่เจ๊ไม่เยอะ
ครับกระพง
สายแล้วปลา
ที่เซานะครับ นี่ครับ
ไก่เสาละ
ของที่เซาครับดู
เฮ้ยตัวมันเล็กระวังระวัง
วิทครับวิทครับอยู่ ครับ
แม่งเหมือนตกปลา เอาทีไปไหนหลังเลย วัดฟัง
ช่วงเข้าหมายใหม่ตอนนี้เรามาเจอ กองขยะตกกระพงดำตอน นี้น่าจะได้เป็นหลัวกว่าแล้ว ได้กี่ตัวละ ฮะ เราได้กี่ตัวแล้ว
18
18 บวกใช่ไหม
ลบ 3 ตัว
เอาข้างพี่จะ
มีไฟไหมพี่ขอไฟหน่อย
ผมเลือกตัวใหญ่ขึ้นมา
ช่วงเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง โอ้โห
ตะกร้าหนึ่ง
ดูฮะอันนี้กระพงดำล้วนๆ
เตรียมเลยเตรียม
เดี๋ยวไปสั่งเลย
อยากได้ช่อนหนำใจแล้ว
ได้เก๋าตั้งแต่ยอม โอ้โหเนี่ย มันอยู่กับที่เลยนะเนี่ย
เฮ้ย
ไอช่อนไหมน่ะมันน่าจะขึ้นแล้ว
น่าจะเหินแล้วนะ
ตอบยักษ์เหรอ
ไม่ยังมันยังไม่รู้ตัวป๋า
เป็นเลยแค่
เก๋าพวกกู
ดูข้างหน้านะข้างหน้ามันเป็นแสงนะ
ไม่ต้องงัดสูงพอ
ป๋าระวัง overaction ป๋า
ไม่ต้องงัดสูง
อ๋อ
หรือปิดปากแกงตาย
เวลารถคันรถช้าๆครับ
ระวังหล่นระวังหล่นระวังหล่น
เราแกงทำนี้ปิดปากแกงตายก่อน
ไต๋กบพามาเล่นอะไรครับ
ปีศาจ
มันขึ้นมั้งปะเนี่ย
ขึ้นอยู่ขึ้น
ข้างล่างไปถ่ายถึงแล้ว แล้วก็ถือ
สองสามครับ
เออน้องระวังตกหลุม
เรียบร้อยปิดแล้วไม่ตกแล้ว
ทำไมมันอยู่ในแนวดิ่งอย่างเงี้ย
เออมันอยู่แนวดิ่งตลอดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเหิน
ไม่ต้องงัดสูง45 องศาพอ
ใช่ใช่ป๋ายื้อไว้
เราไม่ต้องงัดแรงค่อยๆนะครับ
เนิบเนิบ
เรายังไม่ได้ถึงครึ่งเลยนี่หว่า
เข้าอยู่
ให้ออกแล้วใช่ไหม
ไอ้ช่อนมันต้องเหินนะ แต่ก็มีสิทธิ์นะเพราะน้ำมันลึก
ปล่อยมันออกไปหมา มันออกปล่อยมันออกไป
เล่นสร้อนนิ้วเลยวัดป่าตะกี้
เราจับหมอจับสปูนวัดด้วย
เป็นวิดีโอป่ะเนี่ยเป็นวิดีโอใช่ไหมครับ
ครับ
ดู action ถ่ายให้เห็น action กัน
แหม่
ตอนที่มันระเบิดนะบอม โอ้ก่อนอย่าเขาจะได้ไม่กดเบรกหนักไง ปล่อยให้มันวิ่งไป
เธอจะไปที่ไหน
45
ใจเย็นป๋าใจเย็นไม่ต้องรีบ
เธอได้
ให้มีคำขัดขอให้ป๋า
เข็มขัด
รุ่นเฮฟวีเวท
ปรับไปยังปรับไปแล้วนี่เอาเลย
เฮ้ย ตกแล้วเดี๋ยวขัดสวมนั่นป๋า
ปรับไปยังปรับแล้วนี่
ปลานี้ตัวปลาตัวนี้แม่งทำเลย
เยอะหน่อย50 เมตรอะ
ในที่สุดก็ได้ใช้
อืม
หายไม่ต่ำกว่า50 เมตร
สวมผิดแล้วสวมไปใส่ตอป่า
ป๋าระวังระวังมันเข้าใต้ท้องเรือนะ
ปรับไม่ได้ มันต้องปรับตรงนี้
ไม่เป็นไรทำไว้ก่อน
ป๋าใต้ท้องเรือป๋า ไป
ตาม
ปล่อยมันก่อน ท้องเรือ
ป๋ามาป๋า ยังไม่ขึ้นนะครับตอนนี้ยังไม่ขึ้นสัตว์ประหลาด
มาครับ
นี่ไต๋กบกำลังอัดอยู่
ไหวยังไหวยัง
ไปไว้ก่อน
ไปดิ
ไอ้ป๋าเอาใครจะมาอัด
เอา ไม่อ่านอ่ะ ไม่อ่านอ่ะ
เอาเลยเอาไม่ไหว
เอามา
<laughs>
หันมา
เฮ้ย
ขอโอ้ โห
ของนี่
ปัดทิโท
คันเบ็ดคันเบ็ดคันเบ็ดออกเลย
เอาทางไหนอะกบ
20 โล
พี่อย่าเดินหนี พี่เดินหนีหน่อย
โอ้โห
โน่นนะรู้ว่า
เดี๋ยวมันพูดอีกรอบนะ
กดแล้วนะกดแล้วนะ เดี๋ยวจะเปิดเปิด
โอ้10 กว่าเว้ย 10 กว่าเว้ย
ทีเดียวนะ ไปแล้วไปแล้ว ใจเย็นนะพี่สัน
เยี่ยมเยี่ยม
จบโอ้ย
โอ้ยไต
โอ้โหโดนเลย
ไม่ต้องยุ่งเลยออกไป
อื้อหือ
ไตเป็นไรวะ เลือดปลาหรือเลือดไต โอ้ย ถ้าเป็นเลือดไตเขายังชั่ว
โอ้โห
อัดแล้วรู้เลยว่าแม่ไม่ธรรมดา
หนักจริง
โอ้โห มี30นะ
บอกรู้เลยว่า
มี 30
รู้ออกนี่รู้เลยว่า
เป็นไงครับทริปนี้
ก็ถือว่าเกินคาด แล้วก็
ได้ยิ้มสมใจแล้วเนาะ
ใช่คนได้ยิ้ม สนใจ
เป็นไงป๋า ได้เยอะกี่ตัวทริปนี้
วิ่งอะไรเยอะเยอะเยอะอยู่
ได้นะตัวใหญ่
ตัวใหญ่ขาด
ไฟตากตัวเดียว ประทับใจไหมทริปนี้
ได้ ทุกอย่าง
เกินคาดเนาะ ปิดทริปครับ ผลงาน4 วัน 3 คืน
Forever young, forever in love, so happy, so strong, together forever. Oh, forever in love, we're happy and strong, gonna live forever. Forever young, forever in love, so happy, so strong, together forever. Oh, forever in love, we're happy and strong, gonna live forever.